เกือบหวิดปะทะแล้วนะครับสำหรับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะครับปิงลี่เฟมัสโพสต์คลิปนะครับพร้อมแคปชั่นว่าเกือบเจอประแจแล้วล่ะแฮชแท็กปิงลี่ขณะร่วมขบวนแห่ฉลอง missworld 2025 ของน้องโอปออยู่นะครับในตอนนั้นนะครับก็มีมอไซค์คันหนึ่งเนี่ยมาบีบแตรไล่นะครับพร้อมโวยขณะถูกขบวนเนี่ยแห่ที่เดินขวางถนนปิงลี่เนี่ยก็เลยตะโกนสวนว่าก็ยกรถข้ามไปซิมาบีบทำไมขณะที่ชาวเน็ตนะครับต่างเข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าแล้วบีบถูกคนซะด้วยปิงลี่เลยนะเขาแจ้งแล้วว่ามีขบวนยังไม่รู้อีกเหรอถ้าปิงลี่เอาจริงเนี่ยรถคันนี้คงไม่อยู่แล้วถ้าไม่ติดว่ากลัวเสีย mood นะฉันว่าปิงลี่เนี่ยกระโดดถีบมอไซค์ไปแล้ว แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มาคอมเมนต์กันว่าเป็นการทำให้จราจรติดขัดคิดถึงคนทำงานบ้างสิอันนี้ก็เป็นการคอมเมนต์นะครับของคนในโลกโซเชียลเนอะสองแง่สองมุมแต่แอดก็ว่าการที่มีขบวนแบบนี้เขาคงประสานแล้วครับว่า วันนี้จะมีขบวนแบบนี้นะขอให้คนสัญจรไปมาหลีกเลี่ยงไปใช้เส้นอื่นหน่อยอะไรประมาณนี้ยังไงก็ใจร่มๆกันนะครับคนไทยด้วยกันอย่าตีกันเองเลยจบที่ปิงลี่นะครับมาต่อที่ปิงปองธงชัยนะครับที่ล่าสุดเนี่ยแต่งตัว cover เป็นโอปอสาขาเสือใหญ่แล้วนะครับเร่งถีบจักรตัดเย็บมงกุฎพร้อมถ่ายรูปเทียบเป๊ะไม่พอแค่นั้นนะครับเจ้าตัวเนี่ยยังได้เผยคลิปผ่านทางอินสตาแกรมนะครับนั่งรถซาเล้งเปรียบเสมือนโอปอเนี่ยที่นั่งรถโรลอยนะครับเปิดประทุนนั่นเองงานนี้นะครับแอดก็ให้คะแนน10เต็ม10ไม่หักเลยนะครับไม่ตกเทรนจริงๆเลยนะครับสำหรับปิงปองทันกระแสนะครับแล้วดันทำได้เหมือนซะด้วยล่าสุดนะครับก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปให้กำลังใจนะครับกดชอบใจกดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆเลยล่ะครับ